ขอสวัสดีครับ ผมอยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้งครับ แล้วก็นี่คือเทียนบูชาสะเดาะเคราะห์ครับ ประจำวันเกิดครับ This is uh, how to make how to clear clear your sin with uh, the the holy candle. This is for a person who was born in in the Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So I was born in uh, at, at, at Friday. Gonna take one. After that, you write your name into the candle and uh, just speak and speak uh โทษครับอ๋อนี่ครับคำบูชาเทียน Here you speak like this. พระท่องนะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา ชินะปัญชนะนริตตังมัง รักขันตุสัพพทานะวะคะหะวินาสยะนะอิสวาสุสีวรีราชา เอหิเมตตา เอหิลาภา เอหิโภชนาปิตังปิยังนะโมพุทธายะ แล้วก็อธิษฐานตามใจชอบ After this you make your wish. Okay, I'll show you.
น้องปี้ก็นั่งอ่าน เอา แต่มาฮู้ว่ามาว่าเจ้ามาคนอันนี้นะแต่เขาอ่านมาให้มาเจ้า
เขียนยังไง เขียน
ขอ
ของ
พระเจ้าเอพระเจ้า ว่ามา แล้วจะคะแนนอยู่สูง
นี่ครับ You just write your name and your uh, birthday, your birthday into the candle and speak after me, follow me. Okay. พุทธบูชาธรรมบูชาเอ่อนะโมก่อนครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาชินะปัญ ชนะนะริตังมังรักขันตุสัพพทานะวะคะหะวินาสยะ นะอิสวาสุสีวะ รีราชาเอหิเมตตาเอหิลาภาเอหิโภชนะปิยัง ปิตังปิยังนะโมพุทธายะสาธุ ขอให้สุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ด้านนู้นก็มีครับ รู้สึกด้านนี้คนเยอะ ไปด้านนู้นดีกว่า นี่ครับ ด้านนี้สบายๆ ไม่มีใครแย่ง ต่อไฟหน่อยครับ มีไฟแช็กไหมเอ่ย
แต่จุดนี่ก็ จุดหมด เกิดนี่
จุดให้หน่อยครับ สาธุ HugAsia .com ครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฮักเซีย ครับ สาธุ